กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ยืนยันพร้อมช่วยคนพิการผู้สูงอายุซ่อมบ้านที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมพร้อมย้ำหลักเกณฑ์รับความช่วยเหลือ
นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่า กระทรวงมีสวัสดิการซ่อมบ้านผู้สูงอายุและปรับสภาพที่อยู่อาศัยให้คนพิการ แม้จะเป็นเงินจำนวนไม่มาก แต่สามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ ครอบครัวละไม่เกิน 40,000 บาท โดยสามารถประสานขอความช่วยเหลือได้ตลอดทั้งปี ได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัด และกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งสามารถขอรับการสนับสนุนได้ปกติ หรือกรณีเกิดภัยพิบัติ อาทิน้ำท่วมหรือลมพายุ จนทำให้ที่พักอาศัยได้รับความเสียหาย สามารถยื่นเรื่องของงบประมาณซ่อมแซมที่พักอาศัยได้เช่นกัน และเมื่อได้รับงบประมาณตรงนี้ไปแล้ว ก็ยังสามารถของงบประมาณจากหน่วยงานภาคส่วนอื่นๆ เพิ่มเติมเพื่อมาร่วมแก้ไขปัญหาได้อีกด้วย นิตยา คุณศิลป์ รายงาน